อันนี้ก็เป็นถ่าน สาม เอ ที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาด และท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย ผมเองก็เลยขออาสาปอกเปลือกถ่านไฟฉายเนี่ยด้วยตัวเอง และการปอกเปลือกถ่านไฟฉายก้อนนี้มันค่อนข้างจะอันตรายมากนะครับ
อุ้ยไฟลุกขึ้นมาเลยว่ะนนท์ โอ้ย
และในตัวถ่านไฟฉายเนี่ยมันจะมีแผ่นเงินเงินดำๆตรงนี้เขาเรียกว่าโลหะลิเธียมนะครับ และตัวโลหะลิเธียมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก แต่ถ้าหากว่ามันอยู่ของมันเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายกับตัวเรา แต่สิ่งที่จะทำให้มันอันตรายกับตัวเราก็คือน้ำครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองโยนตัวมันเนี่ยลงไปในน้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่ามันอันตรายยังไง
เห็นไหม ละลายแล้ว ก็อย่างที่เราได้พูดกันเกิดไว้ตอนหัวคลิปแล้วนะครับว่าเราจะเอาแบตเนี่ยมาทดลองทั้งสามชนิดเลยนะครับ
ก้อนแรกที่เราจะมาทดลองก็จะเป็นถ่านลิโพหรือลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ที่สองเนี่ยเราก็จะเป็นถ่าน สาม เอ แต่ไม่ใช่ถ่าน alkaline นะ เป็นถ่านลิเธียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมจะจำลองนะครับว่าถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเอ่อถ้าผมมีถ้าถ้าผมมีรถเก๋งรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ารถผมไปชนเข้าเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
และในคลิปนี้ผมเองก็จะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดว่ารถเราชนเข้าไปแล้ว แล้วมีเหล็กอะไรมากระแทกกับแบตเข้าเนี่ยตัวแบตเราจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมก็จะลองเอาเข็มเนี่ยจิ้มตัวแบตอ่า LiPo ดูเลยอันนี้ก็จะเป็นแบต LiPo นะครับผมแกะมาแค่เซลล์เดียวนะครับแล้วก็แบตมันก็เก่าแล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีไฟอยู่ไหมนะครับอืมอันนี้ก็จะเป็นตัวเข็มนะครับแล้วก็จิ้มลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเข็มนะครับแล้วก็จิ้มลงไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นสภาพแบตนะครับ แบตตัวนี้ก็จะเป็นแบต LiPo หรือแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แบต LiPo เนี่ยเวลามันระเบิดหรือว่ามันเผาไหม้ตัวเองเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถเอาน้ำมาดับมันได้นะครับ แม้แต่น้ำก็เอามันไม่อยู่ครับ
ไอตัวแบตลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยนะครับนี่แค่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะถ้าเกิดว่ามันเป็นร้อยโวลต์เนี่ยผมว่ามันน่าจะระเบิดแรงกว่านี้นะครับ
สภาพหลังจากตอนที่ไฟมามันได้ดับลงไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นสภาพแบตที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นทองแดงเนี่ยสลับกับแผ่นอะไรไม่รู้นะครับ มันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นมันน่าจะเป็นแผ่นที่ใช้เก็บประจุเนี่ยแหละครับ
ทีนี้เรามาดูแบตชนิดที่สอง
ตัวแบตชนิดที่สองเนี่ยนะครับที่ผมเอามารีวิวก็คือแบตตระกูลอ่า สาม เอ นั่นเอง ตัวแบตอ่าชนิดที่สองเนี่ยผมก็เอาแบตอ่า สาม เอ ที่แรงที่สุดมาให้เลย เรียกว่าปล่อยไฟกันได้ยาวนานที่สุดเลยนะครับ ส่วนการตัดถ่านเนี่ยนะครับเราก็ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าท่านผู้ชมคงไม่ไปตัดกันนะครับ ผมเองเลยขออาสาเป็นคนทดลองเอง แล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ แล้วก็จบไปตรงนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือสภาพหลังจากที่เราได้แกะถ่านออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับ
อืม ขี้มันออกมานะครับ อืมความร้อนมหาศาล
และกระมังน้ำที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้มันก็เป็นกระมังน้ำเปล่านะครับ หรือน้ำดื่มน้ำบาดาลน้ำก๊อกน้ำคลองอะไรเนี่ยแหละครับ ก็เป็นน้ำเปล่าๆเลยครับ
จะเห็นว่ามันเดือดเลย บางทีถ้ามันกำลังเดือดอยู่เนี่ยมันสามารถติดไฟได้เลยนะครับสุดยอดขนาดนั้นเลย
และสิ่งที่ผมกำลังจะทำคลิปบอกในวันนี้ก็คือถ้าเราใส่ไปหมดทั้งก้อนเลยมันจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ฉีกใส่ทีละชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะอืม
เห็นไหม อะไรแล้ว อุ้ยอะไรแตกกันนน อันนี้ก็จะเหลือเป็นแบตก้อนสุดท้ายที่เราจะมาทดลองในวันนี้นะครับก็จะเป็นแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับมันก็เป็นแบตที่เราใช้งานไปแล้วนะครับแล้วมันก็เสื่อมคุณภาพแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองมาแกะให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ
การแกะแบตนะครับก็เหมือนอ่าก้อนที่แล้วละครับที่ผมใช้อ่าตัวตัดท่อแอร์เนี่ยมาตัดอ่าตัวแบตนะครับแล้วเมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีแผ่นทองแดงอยู่ข้างในแบตเป็นอ่าแผ่นเป็นชั้นๆสลับกับแผ่นพลาสติกก็อย่างนั้นเชียวเลยนะครับอ่าตอนแกะแบตเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่าให้มันช็อตกันนะครับ
อุ้ย ไฟลุกขึ้นมาเลยไฟล้น โอ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย ไฟลุกขึ้นมาเลยไฟล้น โอ้ย ไอ้เหี้ย แกะไหม เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นทองแดงเนี่ยใส่ลงไปในน้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอืม เห็นไหมเห็นฟองเดือดปะ ไฟฟันขึ้น อุ้ยมันโดนน้ำไม่ได้ว่ะ อุ้ย เห็นไหมเห็นฟองเดือดปะ ฟันขึ้นฟันขึ้น อุ้ยมันโดนน้ำไม่ได้ว่ะ อือหือ กลิ่นของแบตตอนนี้นะครับเหมือนว่าเรากำลังเชื่อมโลหะอยู่เลย กลิ่นเหม็นมากนะครับแล้วก็กลิ่นมันก็เหมือนเหมือนเราถ้าใครเคยเชื่อมโลหะก็จะเห็นก็จะได้กลิ่นประมาณนั้นเลยนะครับกลิ่นเดียวกันเลยไอเชื่อมลวดแบบทูบอะนะ ก็เหม็นอย่างนั้นเลยครับ เหม็นจริงๆครับ เออแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองเอาออกมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับหยิบออกมาดูกันครับ บางเฉียบเลยว่า เป็นทองแดงออกมาเลยเห็นปะ เหลือเป็นแผ่นทองแดงเลยอะ เป็นแผ่นทองแดงเป็นแผ่นทองแดงยาวๆเลยอะ อ๋ออันนี้เป็นขั้วด้านอันนี้คือขั้วบวกที่อยู่ด้านในสุดเห็นไหม อันนี้คือขั้วบวกนะครับ สีฟ้าๆเนี่ยที่ที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยคือขั้วบวกนะครับเห็นไหมเห็นด้าน อ่านี่นี่อันนี้อันนี้คือขั้วบวกนะครับสีฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็ด้านขั้วลบก็จะอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับอือหือ ยาวประมาณนี้เลยครับถ่านหนึ่งก้อนก็จะใช้ประมาณสักห้าสิบเซนน่าจะได้ แล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็แค่อยากรู้อยากลองนะครับก็เลยเอามาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าตัวแบตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดมันมีแรงกระแทกนะครับแล้วถ้าเกิดว่าแบตพวกนี้มันไปอยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะอันตรายไหมนะครับก็ประมาณนั้นเชียวเลยนะครับ